นูอยู่คนเดียว
แต่อีกไม่นานเต้นจะอยู่คนเดียว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
โอ้ยเดี๋ยว
อ้าว
ฮัลโหลมีคนเข้ามายังอ่ะ
ผม วาร์ปเข้ามาพี่ มีตัวตึ้งตึ้งตึ้ง
ฮัลโหลมีคนเข้ามายังอ่ะ
ได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยิน
พี่เดินมาบอกเฮ้ยมันมีตัวอยู่ข้างหลัง
ไอ้มีตัวคานมีตัวคานมีตัวคานเห็นเปล่า
มันอยู่ที่ผมมันอยู่ที่ผมฝั่งผมมันห้องมันล็อก ผมอาจจะไม่รอดพี่ลาก่อน
เจอกัน
ห้องล็อกพี่
เฮ้ยไหนเองอยู่ไหนเองพูด เดี๋ยวอยู่ว่าเดี๋ยว
เอามันอยู่ฝั่งพี่มันอยู่ฝั่งพี่พี่หนี พี่หนีไป พี่ไม่รอดใช่ไหม <laughs> เหี้ยแล้ว กูวิ่งสุดขีด โอ้ย
ไหนกันหมดแล้วอ่ะ
ฮัลโหลเติ้ล
เดี๋ยวมันวาร์ปใช่ปะ
รอดกันไหม
ทุกคนครับ อ่านว่ะทันปะ
รอดกันไหมรอดกันไหม
เดี๋ยวอยู่วะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอยู่นี่
กูตายกะ
เดี๋ยวอยู่นี่ เดี๋ยวตัวคาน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 
เฮ้ยทำไมอ่ะพี่ ว้าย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 